ก่อนจะไปดู
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม
ให้ช่องBosChooด้วยนะ
กดติดตามกดติดตาม
โอเคไหมเพื่อน
กดติดตาม กดติดตาม
ต่อไป Black Speaker Man นี่ Black Speaker Man รถคาเมราพีชีพ อันนี้เจ๋งมาก เป็นรถ Cameraman ที่มี C4 ติดอยู่ระเบิด C4 นะ ความสามารถก็คือระเบิดตัวเองหลังจากชนหรือตาย ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าน้องตายคนที่ฆ่าก็จะตายไปด้วย เนื่องจากโดนระเบิด ข้อดีคือเคลื่อนไหวได้ไว ระเบิดแรงและไกล ข้อเสียถ้ามันระเบิดตายในทันทีนะครับ แล้วก็อ่อนแอด้วยนะครับ ตัวนี้ความเร็วเยอะด้วยนะครับ damage 1,500โคตรแรง ใช่ใช่ใช่อันนี้ Black Speaker Man นะครับ แล้วก็ต่อไป ตัวอะไรเนี่ย โอ้เต็มไปหมดเลย Toxic Skeleton Astro Skibidi Toilet นี่ ไอ้กรดเหลี่ยม ไอ้กรดเหลี่ยม นี่ ดู ต่อไป Grid Astro Skibidi Toilet โอ้ยนี่เป็นสาย Astro หมดเลยนะ สาย Astro ก็คือเป็นสายพวกแบบพวกอวกาศอะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเค ถือว่าเจ๋ง ถือว่าเจ๋งนะครับ ต่อไป Blue Cameraman V2 พลังโจมตีเท่ากับ Cameraman Kirito V2 ปืนเร็ว มีไม้ดูดซ่วม และมีกรงเล็บที่ฆ่า Skibidi Toilet ได้ในระยะใกล้ นี่โอ้มีทั้งกรงเล็บ
สวัสดีครับคุณอะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
มีทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย Titan Astro Skibidi Toilet พลังและความสามารถยิงปืนได้แรงกว่า Titan Speaker Man อึด โอ้โห นี่ตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยเว้ย โอ้สุดยอด โอเค อูวูอูวูอูวูโอเค ต่อไป ชิโรชิโรสชิโรส อันนี้นี่เป็นเหมือนกัน นี่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือตัวที่เป็น saw เป็นใบเลื่อยนะครับ เป็นไอ้นี่ด้วยนะ เป็น Cameraman ด้วยนะ นี่เป็นไง Buzzsaw Cameraman นี่ตัวนักต่อสู้ระยะใกล้นะครับ ต่อไปนี่ Flamethrower Man หัวปืนไฟ Man นะครับ นี่ ข้อดีสามารถยิงไฟที่หัวได้มากนะครับ มีความรุนแรงที่สูง มือมีเครื่องพ่นไฟอันเล็ก ถ้าไม้ตายคือการยิงไฟสีฟ้าที่มีความรุนแรงสูง โอ้โหอันนี้คือยิงไฟล้วนๆ ข้อเสียคือใช้พลังจะเดินได้ช้ามาก จนอาจจะทำให้พวก Skibidi มาโจมตีเวลาใช้พลังได้ โอเค ต่อไปสไลโมโอ้วาดสวยมากเลย ชอบ เอาไปทำหน้าปกคลิปนี้ได้ไหมสไลโมอยู่ไหม เอาไปทำหน้าปกคลิปนี้เลยนะ หน้าปกจากสไลโมโอเค ไหนดูซิ Woman แรมพอง แรมพองคืออะไรโอ้แต่มีสองตัวนะ ไหนดูซิ Sniper Woman โอเค Sniper Speaker Woman ก็คือเป็นเผ่า Speaker Man ที่มีปืน sniper และเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ตัวละครนี้มีความเร็ว และความสามารถในการยิงไกลสูงมากนะครับ ตัวละครนี้เคลื่อนไหวคล่องแคล่วว่องไวเหมือน Speaker ตัวอื่น ความรุนแรงของเสียงของนางนั้นเท่ากับ Large Speaker Man ข้อเสียถึงแม้จะมีความสามารถในการยิงสูงแต่นางชอบขี้ลืมบ่อย ลืมยิงปะเนี่ย <laughs> ข้อ2นะครับตัวร่างกายของนางอ่อนแอมากโดน Skibidi หลอยหลังทีเดียวก็ล้มแล้ว ถึงแม้จะส่งเสียงออกมาได้เท่ากับ Large Speaker Man แต่นางก็ต้องใช้แรงเป็นจำนวนมากทำให้เสียงของตัวนางเนี่ย ทำให้ ในการทำอ๋อใช้แรงมากแค่นั้นเองนะครับ นี่อันนี้สวยนะนี่สวยนะ น่ารักด้วย เพื่อนๆชอบไหมตัวนี้ เราบอกชื่อ BosChoo นี่ BosChoo X นี่ BosChoo X โอเค Electric Power Source ความสามารถโจมตีที่ทำให้ตายได้เลย นี่โอ้นี่คือตัวอะไรเนี่ย นี่คือ Titan Cameraman ที่อัปเกรด อ๋อ Ultra Titan Cameraman โอ้โห เวอร์มาก คือ Titan Cameraman ตอนนี้ก็คือโกงแล้วเนี่ย โดน Ultra ไปด้วยดิ ว้าว <laughs> โอเค ดูอาวุธคร่าวๆก็จะเป็นเท้านะครับ เท้าก็น่าจะเป็นเราสามารถปล่อยคลื่นเสียง ก็ดี ทำลายศัตรูรอบๆ โอ้ปล่อยคลื่นเสียงจากตีนนะ <laughs> ดาบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปีกเครื่องบิน แล้วก็ ปืน machine gun นะครับ แล้วก็ปืนอะไรเนี่ย ปืนรักษาด้วยอาวุธรักษานะครับเยอะมาก โอเค ไปต่อจะหมดหรือยังเนี่ย ใกล้หมดแล้วนะครับ เลเลคุง สวัสดีค่ะโซ fan art skibidi toilet หน่อยค่ะ โอ้ว้าว ข้อมูลอยู่ในภาพหมดแล้วค่ะ ดีมากเลย เป็นตัวผู้หญิงนะครับ TV Woman ผู้หญิงที่สามารถปล่อยสีปล่อยมีแสงที่หน้าจอได้ถึง 5 สีนะครับ ก็คือโหมดปกติโหมดจริงจังและโหมดโกรธนะครับ ม่วง เหลือง เอ้ยม่วงส้มแล้วก็แดงตามลำดับนะครับ จอใช้ลำแสงได้ 3 สี แบ่งตามอารมณ์นะครับ จอภาพไม่ได้ มาถึงอะไรเนี่ย เล็กเกินไป แล้วก็ปรสิต Camera Copper ก็คือเป็นลูกมีลูกน้องปรสิตที่อยู่ข้างข้างข้างหัวด้วยนะครับ มือของเขาเนี่ยสามารถปล่อยเปลวพลาสมาได้นะครับ เปลี่ยนมือเป็นมีดได้ด้วย ปล่อยสายฟ้าได้แต่ต้องชาร์จก่อนนะครับลำโพงปล่อยคลื่นเสียงได้นะครับ แล้วก็ปืนพลาสมานี่โอ้โหเยอะไปหมดเลย แล้วก็มีคลั่งรักด้วย ถ้าสมมติว่าคลั่งรักเนี่ยจะเป็นใบหน้าแบบคลั่งรักอะอุ้ยน่ารักนะตัวเนี้ยชอบนะครับ ขอบคุณน้อง เลเล คุณด้วยนะครับ อ่านถูกกระเป๋าเนี่ย <laughs> ต่อไป FGXS อันนี้ส่งมาแล้วนะครับจำได้ อันนี้เคยส่งมาแล้วนี่นี่นี่จำตัวนี้ได้นะครับ โอเค save ครับ ไหน เฮ้ย อันนี้คือ Cameraman ปะเนี่ย หนึ่งในผู้สังเกตการณ์ของคุณดาฟักบูมเฮ้ย อันนี้เท่ มีความเกลียดชัง skibidi toilet อย่างมาก มักจะขัดคำสั่งของคุณดาฟักบูมและแอบไปช่วยพวก Cameraman มักจะพลั้งฆ่า skibidi toilet ขนาดบอสโดยบังเอิญ วิทยาการใหม่ๆจากฝ่าย Cameraman มักจะมาจากเธอ เธอไม่มีข้อเสียเพราะเธอคือผู้สังเกตการณ์เฮ้ยน่ารัก อันนี้คือคนที่คอยช่วย Cameraman ตลอดเวลาความสามารถนะครับ จะดูดวงตาเอาไว้จ้องมอง skibidi toilet ให้ตายภายในทันที โอ้ โกงเวอร์ ต่อไปคุณอิ่ว คุณอิ่วเอาตัวไหน เอาตัวไหน ตัวนี้ละกัน normal plasma camera man มี jetpack นะครับ มีพลาสมา มี plasma machine gun แล้วก็ laser hand นะครับ โอ้โห ก็เป็น Cameraman ตัวธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นขนาดใหญ่นะ แล้วก็ มีปืนเลเซอร์ที่มือด้วยนะครับ แล้วก็มี jetpack ขนาดใหญ่ด้วย โอ้ทำไมเป็นใหญ่ขนาดนั้นล่ะนั่นน่ะ เนอะ เปราะบางนะครับ โดนทำลายง่ายอ๋อเพราะว่าเป็นขนาด normal เนาะ โอเค ต่อไป Ice Cold Man อยากออกคลิป EP ที่ 5 ครับ จัดไปครับ ไหนดูซิ ตัวละครนี้อุ้ยน่ารักนะ Mega Robot Skibidi Toilet นะครับ รูปร่างเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ทำมาจากเหล็กที่ทนทานมีอาวุธควบคุมได้อิสระนะครับ ความเก่ง mini boss ฝั่ง Skibidi Toilet เนี่ยข้อดีคือ สามารถทำหน้าที่ของผู้สั่งการได้ 75%ความถึกระดับ กันหมัดได้ไททันได้สบายๆ เพราะมันคือหุ่นยนต์กันแสงและเสียงได้ เพราะไม่มีหูกับตา แต่เห็นได้ด้วยการสแกนแทน มีอาวุธก็คือจรวดนะครับ กระบอง เขาสว่านแล้วก็หอก เยอะมากเลยนะอาวุธเนี่ย ข้อเสียคือช้ามากๆ เท่ากับ Spider Skibidi Toilet โอ้โห Spider Skibidi Toilet นี่ไวมากเลยนะ ต่อสู้ในระยะประชิดนะครับตัวนี้ นี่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 เจต่อไป TV Man วู เอ้ย ตัวนี้คุ้นๆ เหมือนเคยเห็นแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นมั้งไม่เป็นไร เดี๋ยวดูให้ละกันนะครับ ตัวนี้คือพี่คลั่งรักนะครับ อัปเกรด Brown Coat Cameraman ที่ถูกอัปเกรดด้วยนะ อันนี้คือพี่คลั่งรักที่ถูกอัปเกรดนะครับ เป็น 2.0 นะครับ มีมีดด้วย นี่มีมีดในตัว มีปืนไฟนะครับ ข้อดีคือใช้เผาโถส้วม สามารถใช้เป็น jetpack ได้นะครับ ใช้ฆ่าปรสิตได้ ข้อเสียคือสามารถใช้ได้จำกัด อาจโดนพวกพ้องคนอื่น อ๋อ โอเค การโจมตีของเขาอาจจะโดนพวกพ้องคนอื่นนะครับ โอเค น้องเค สวัสดีครับ โอ้ น้องเคว่าสวยมากเลย ไหนดูซิ Super Speaker Man นะครับเฮ้ย เพิ่งเคยเห็นคนที่ใช้คำว่าซูเปอร์ครั้งแรกนะครับ ฉายลำแสงได้ 4 ข้าง ก็คือมีหน้าจอทั้งหมด 4 ข้างนะครับ แต่เป็น Speaker Man นะ ก็คือหัวลำโพงนะครับ บินห้ามเกิน 2 ชั่วโมง มี jetpack ด้วยนะครับ ยิง Skibidi Toilet แบบ Titan Speaker Man ได้ด้วย โอ้โห มีปืนแบบ Titan Speaker Man นะ แล้วก็เลื่อยพวก Skibidi Toilet ได้ด้วยนะครับ มีเลื่อย แล้วก็มีสนับแข้งกันกระแทก ข้อเสียคือใช้เสียงลำโพงมากเกินไปจะหมดสติทันทีข้อดีคือวิ่งเร็วเสียงลำโพงดังมากเฮ้ยแต่ตัวนี้เท่ ตัวนี้เท่ ชอบชอบชอบอ่ะ save รูปไปก่อนละกัน ต่อไป Epic Star ส่งมา 40 ข้อความเขาส่งมาอะไรเนี่ยคนเนี้ย <laughs> ผมหวังว่าพี่จะชอบนะครับอันไหนดูสิ นี่คือ BosChoo เหรอ <laughs> เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ตื่นขึ้น อ้าว ใครเนี่ย อย่าตื่นนะ อะไรอ่ะแต่ว่าเท่นะ นี่ครับพี่ BosChoo fan art พอดีลงกลุ่มแหลกแล้วไม่มีใครสนใจโอ้น่าสงสารจังเลยไหนดูซิดูซิไหนตัวไหนดีล่ะ อ๋อตัวนี้ผมเคยดูแล้วของ Epic Star เนี่ยตัวเนี้ยผมชอบมากเลย Pirate Cameraman เนี่ย จำได้แล้วก็ตัวนี้ด้วยเนี่ย Portal Man เนี่ยชอบมากของ Epic Star ใช่ไหม TV Man นะครับโอเคไหนดูซิของ TV Man พี่บอสมีเรื่องอยากปรึกษาอยู่ไหมว่าไง TV Man ฉันชอบ Speaker Woman นะเอาแล้วส่ง fan art อยู่ไหมฮะอยู่ครับชื่อ Titan Auto Pencil Case กล่องใส่ดินสอแมนเหรอ ความสามารถเอา skibidi toilet ยัดใส่กบเหล่าดินสอแล้วก็ปั่นจนหัวแตกได้เอ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ชอบชอบ ไปต่อชิบะไหนชิบะดูไปยังชิบะยังไม่ดู ดูของผมหน่อยไหนดูดิ Titan Super Laser Skibidi Toilet ระดับไททันเป็นตัวที่แบบเน้นยิงเลเซอร์ใช่ไหม Titan Super Laser Skibidi Toilet Type Titan ข้อดีคือมีเลเซอร์ที่เยอะมากทำ damage ได้เยอะนะครับมีขาแมงมุมแล้วก็ jetpack ทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วมีเกราะเยอะอยู่มั้งทำให้ป้องกัน damage ได้เยอะข้อเสียคือไม่มีอุ้ยไม่มีข้อเสียได้ยังไงข้อเสียคือเวลาโดนตัดขาจะอ่อนแอแล้วกันโอเคไหมให้ข้อเสียให้เอาข้อเสียให้พี่ตัว Cameraman อัปเกรดนะครับโอเค damage แรงขึ้นความคล่องตัวอะไรอย่างนี้ข้อเสียคือเกราะเบาถูกโจมตีด้วยสายไฟง่ายโอเค อ๋อคือเขามีสายไฟเพิ่มมาใช่ไหมโอเค Titan Cameraman มาแล้วนี่ข้อเสียนี่ตัวนี้คืออะไรเนี่ย นี่ Fan Man ใช่ไหมสูง82 เมตรโอ้โหตัวเริ่มเลย พลังมีปืนไฟมีปืนเล็กตรงปืนไฟ มีปืนเหมือน Speaker Man ด้วยโอ้มี3ปืนแล้วนะตอนนี้ ปล่อยลมได้3ระดับนะครับลมร้อนใครก็ตามที่โดนลมร้อนจะละลายแม้แต่เพชรโอ้โห มีหนามตรงหลังที่แทงศัตรูยื่นหนามได้ถึง20 เมตร หน้าปากซอยเลยนะ20 เมตร มีขวานมีเลื่อยมีเลื้อย มีเหล็กตรงหลังคอเพื่อกันปรสิตโอ้โหมีอุปกรณ์ครบเลยนะตัวนี้เนี่ย
ก่อนจากกันไป
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่องBosChoo
โอเคไหมเพื่อน กดติดตาม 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 กดติดตาม